แล้วครับ
ขอบคุณอาจารย์พิพัฒน์ อินสุวรรณครับ
ที่ส่งน้ำยา
ที่ส่งยามาให้ผม กินแล้วรู้สึกมันดีขึ้นนะ
แล้วก็กินมาได้สองขวดแล้ว
กินมาสองขวดแล้วรู้สึกดีขึ้นมากเลย
ครับ จากเคยปวดเป็นไงปวดเยอะไหมตอนนั้น
มันมันมันปวดแวบแวบแวบเลยอ่ะ มันรอบเอวเลยอ่ะ ปวดรอบเอว
อ่า
กินไอ้ไอ้ ยาอะไรอ่ะ
น้ำสมุนไพร
กินน้ำสมุนไพรของอาจารย์ไปแล้วก็รู้สึกว่ามัน ตอนนี้มันไม่ปวดแล้ว
ไม่ปวด
อ่า ไม่ปวดแล้ว
นะ แต่ว่ายังไม่อยากลุก
ยังไม่อยากรู้กลัวว่ามัน ไอ้ที่เขาบอกว่าไอ้เส้นเส้นเลือดไอ้เส้น ประสาทมันไปกระดูกไปทับเส้นประสาท
อืม
กลัวมันจะมีปัญหาอีก
ครับ
ขอไอ้กันเลยให้มันทิ้งระยะห่างอีกหน่อย แล้วจะลอง ลุกขึ้นดูว่ามันจะเป็นยังไง
ครับ
แต่มันก็ดีดีขึ้นมากเลยนะครับ มันดีขึ้นถึงแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ดีขึ้นมากเลย
อืม
ขอขอบคุณมากนะครับท่านอาจารย์ครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะครับพี่ชลอโพธิมังกูลนะครับก็ เนื่องจากกระดูกสันหลังนะ
ครับ
มี ไปทับเส้นประสาท แล้วก็เส้นเลือดมีโป่งอยู่ ก็กลัวว่าจะแตกแล้วก็มีปัญหาก็เลยตอนนี้รักษาเซลล์ให้ดีก่อน
อ่า
นะโดยดื่มน้ำสมุนไพรของ ท่านอาจารย์พิพัฒน์ อินสุวรรณนะฮะก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์ด้วย นะสวัสดีครับ สวัสดีท่านอาจารย์หน่อยพี่ชลอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หายไวๆครับพี่ลอ
ครับสวัสดีครับ